พระอาจารย์ครับ คนกับมนุษย์ต่างกันอย่างไรครับ พระอาจารย์ครับ คนกับมนุษย์ต่างกันอย่างไรครับ
คนกับมนุษย์ต่างกันอย่างไร คือเหมือนกันที่รูปลักษณ์ร่างกายชายหญิง แต่ต่างกันที่จิตใจ แล้วอะไรที่ทำให้แตกต่าง นั่นก็คือศีล ศีลห้าที่เป็นข้อปฏิบัติเบื้องต้นนี่แหละ ใครปฏิบัติได้รักษาได้ก็กลายเป็นมนุษย์ มนุษย์มาจากคำสองคำก็คือมนะกับอุสยะ มนะแปลว่าใจ อุสยะแปลว่าสูง มนุษย์จึงแปลว่าผู้มีจิตใจสูง สูงเพราะอะไร เพราะมีศีลธรรม ใครทำไม่ได้รักษาศีลไม่ได้ก็กลายเป็นได้แค่คน คนที่หมายถึงความวุ่นวาย ที่วุ่นวายเพราะไม่รักษาศีล เช่น เบียดเบียนทำร้ายกัน ด่าว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีกัน จึงมีแต่ความวุ่นวาย ดังนั้นคนกับมนุษย์จึงต่างกันที่จิตใจ ใจสูงเป็นมนุษย์ ใจต่ำเป็นได้แค่คน เหมือนที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านกล่าวว่า เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยุงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา
สาธุ